สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาตามหาที่ผมจะมาทำอะไรครับ วันนี้ผมจะมา ตามหาคลิปบอนนี่กันนะครับ เข้าเลยก็เข้าไปที่ไฟในอันนี้เลย นะครับ แล้วก็ เดินไปทางนี้นะครับ แล้วก็ไปทางนี้ แล้วก็ทางนี้ ที่เห็นบอบอลนะครับ แล้วก็ไปดูหลังบอบอล แล้วก็จะมีรูเราเข้าไปก็ได้ตาชิเมนแต่ว่า ผมได้ไปแล้ว ก็จะได้ตาชิเมนมา แล้วก็ไปดูตรงนี้ครับ ตัวที่มันมีชื่อว่าเข้าไปในกลุ่ม นี่ครับเราก็เจอแล้วตัว นี่ครับตัวนี้ อืม ก็ได้ตัวนี้มาแล้ว มันคือ คลิปบอนนี่ ฟังก์ชันมันก็คืออย่างนี้ เปิดปิดเปิดปิดปิดหัวไหล่ไม่มีตา ต่อไปไปตามหาเรตตี้ไอตัวนี้กันนะครับ เรตตี้ ขั้นแรกก็เข้าไปในนี้ครับ ตัวนึงคือเข้าไปในนี้
ไหนล้างยัง เดี๋ยวแกะยังไม่ยัง ทำไม ลองได้ไงจะลองลอง ลองทิ้งก็ได้ ไอ้ที่คว่ำตรงนี้อันเนี้ยใช้ใช้ได้นะที่คว่ำไว้เนี่ย
อันนี้จะเป็นคนละแบบกันนะครับผมจะไม่เข้าไปในนี้อันนี้ผมไปปิดที่ ผมจะไปของไฟในสองอะ จะไปของไอ้อันที่มันเป็นสองอะ x สอง พี สอง อันนั้นผมจะไปที่อะไรต้องออกเกม
ต้องหั่นว่าหั่นหั่นหั่นเล็กๆหน่อย หั่นใหญ่ เออไม่พอ
เราจะไปอันที่สองกันนะครับผม
พอใส่ถังเดียวกันนะ
ครับผมครับ
ว่าไป
ผม
เอาไอ้ไม้เนี่ยมันกินแล้วเดี๋ยวลูกล้างเลยเอาเอา เอาหั่นใส่
โอเคแล้วเราก็จะเข้าไปในนี้ ส่วนวิธีตาม
ล้าง
วันนี้ผมจะมาตามหาไอ้เลตตี้กันนะครับ
เดี๋ยว ล้างเดี๋ยว
ไม่ได้เชื่อเลยเหมือนกัน ไอ้ตัวนี้โอเค ก็เลือกตัวนี้ก่อนนะครับ เลือกสภาพแบบ
เอาเอาหั่นนะ เดี๋ยวเหลือแต่
แค่นี้แหละก็เป็นร้านพิซซ่านะครับ และ ก็เราก็ต้องวิ่งไปนะครับ
อะไรนะถุงมันทำไมใหญ่ขนาดนั้นนะ
เออเอาเนี่ยเนี่ย
ไม่เอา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 ใหญ่เกิน
ถุงเล็กอะ
ถุงเล็กนี้
มันรั่ว
ไม่รั่วแล้ว
เข้าไปในหลังร้านนะ
รั่วเลย อยู่ในถุงดำมันนะถุงดำไม่เต็ม
วิธีตามหาเลตตี้ก็คือเข้าไปหลังร้าน
เอาไว้ตรงไหนถุงดำเนี่ย
อยู่ตรงถุงสีส้มมันหน้าโทรทัศน์นั่นแหละ ตรงขวดน้ำอะเยอะ
ได้ไหม เอาเอาไว้หน่อยได้ไหม
มันมีน้อยแดงมันมีนี่
นะ มีเยอะ มีแค่
ทีนี้ก็ได้ชิมเมนมาแล้วครับเราก็แค่เข้าไปในใกล้ๆไมค์มานั่นเลย ก็จะได้ชิมเมนแล้ว
ยามีอะไรเหลือไหม
ใบยายา